สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงรีวิวน้ำหอมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับตาก็จะมาทำการรีวิวน้ำหอมนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็คือ Gucci Guilty Black Pour Homme นะครับ ขนาด เก้าสิบ มิลลิลิตรเนาะสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ ก็เป็นน้ำหอมที่เพิ่งได้มาเลย แล้วก็เป็นตัวแรกที่ต้าใช้นะครับในยี่ห้อ Gucci นะครับ เป็นตัว Gucci ตัวแรกเลยเนาะก็คือจะลักษณะสีเขียวแบบนี้เนาะ ส่วนอื่นก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีฝาที่เป็นสีดำนะฮะ ก็คือจริงๆตัวนี้ก็พยายามหารีวิวใน YouTube หรือว่าตามเว็บต่างๆที่เขามาลงคะแนนอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบหาค่อนข้างยากนะ อืม ก็แบบไม่ค่อยมีคนแบบว่าเออเอามารีวิวกันอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่เปิดมาก็เห็นประมาณ สองสาม คลิปนี่แหละที่จะรีวิวตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มทำการรีวิวกันเลยครับว่ามันเหมาะกับใคร มันมีส่วนผสมของอะไรบ้าง แล้วกลิ่นมันจะเป็นยังไง บุคลิกลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ เหมาะสำหรับสถานการณ์ไหนนะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะ อันนี้ก็เป็น Gucci Black นะครับ เอ่อ เป็น Black Pour Homme นะครับ ขนาด เก้าสิบ มิลลิลิตรเนาะ ก็คือตัวนี้รู้สึกเหมือนจะต่อยอดแล้วก็พัฒนามาจาก Gucci Guilty Pour Homme นะครับ ประสบความสำเร็จเยอะมากนะครับในตัวนั้นเนาะ ก็ได้พัฒนาต่อยอดมาเป็นตัวนี้นะครับสำหรับปีที่ออกผลิตเนี่ยจำจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ โดยตัวนี้นะครับเขาบอกว่า Top Note จะเป็น Green Coriander แล้วก็ Lavender นะครับ Middle Note จะเป็น Orange Flower แล้วก็ Neroli นะครับ แล้วก็ส่วน Base Note ของเขาเนี่ยจะเป็น Patchouli แล้วก็ Cedarwood นะครับ หรือว่าเปลือกสนไม้สนนั่นเอง แล้วก็จะมาดูเลยแล้วกันว่ามีความแตกต่างจากตัวที่ผ่านๆมายังไง ฝาเขาค่อนข้างที่จะเปิดออกยากนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะได้กลิ่นความ Gucci Guilty Pour Homme แบบยี่ห้อ อี ดี ที รุ่นแรก ก็จะมีความกลิ่น citrus เปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็จะมีความเป็น ลาเวนเดอร์นะครับ แล้วก็มันจะมีความที่แบบว่าฉุนๆของเหมือนจะเป็นของเมล็ดผักชีเนาะ มีความเขียวขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวจะลองฉีดตัว อี ดี ที ธรรมดาเนาะ ขนาดทดลอง ว่ามันแบบแตกต่างกันยังไง ตัวนี้มันจะดูความแบบ เข้มฉุนกว่า แล้วก็มีความเป็น floral เขียวๆมากกว่าเนาะ แต่ว่าตัวเดิมมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไร มันก็เหมือนตัวตัว Guilty Black อะแต่ว่ามันจะไม่มีความฉุนนั้นเข้ามาเนาะ มันจะมีความแบบสปอร์ตสปอร์ตตามสไตล์ แต่ว่าอันนี้มันจะเพิ่มความแบบ floral เข้ามานิดนึงเนาะ อืม เห็นได้ชัด มันจะมีความแบบความเขียวเข้ามา แล้วก็มันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ Davidoff Cool Water อะ เออ กลิ่นเปิดของมันอะจะแบบฉุนๆแบบบุหรี่ๆแบบนั้นอะ โอเค กลิ่นค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับในช่วงแรกเนาะ แต่ว่าก็มีความแตกต่างในเรื่องของความฉุนกว่า ความเขียวกว่าอะไรอย่างนี้ เออ มันจะทำให้ดูแบบว่ามีความสุขุมมากขึ้นนะครับ Guilty Black มันจะมีความนุ่มนวลมากกว่า อื นุ่มนวลในที่นี้หมายถึงแบบมีความแบบ smooth อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้า Guilty อี ดี ที ก็คือมันจะไม่นุ่มนวลไม่ smooth เท่านี้โอเคสรุปเลยนะครับ สรุปเลยแล้วกันว่า ถ้าเทียบ Gucci Guilty Pour Homme อี ดี ที แล้วก็ Gucci Guilty Black เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของกลิ่น top note ของตัว Guilty Black เนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าความเขียวความ floral ได้กลิ่นแบบฉุนๆของเมล็ดผักชีนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็มีความคล้ายๆกับเอ่อ Guilty Gucci Guilty อี ดี ที แล้วก็อีก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นเลยเนี่ยก็คือ มันจะมีความ smooth ความนุ่มนะครับ เมื่อผ่านไปสักระยะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว อี ดี ที เนี่ย มันจะมีความแบบว่ายังไม่ smooth หรือว่ายังมีความแบบฉุนออกมานิดๆให้แบบให้เห็นอยู่อะฉุนในที่นี้ก็หมายถึงความความแหลมความคมของมันก็คือยังไม่ยังไม่ได้เรียบยังไม่ได้ smooth เท่าไหร่เมื่อเทียบกับตัว Guilty Black นะครับ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโอกาสแล้วก็สถานการณ์ที่แบบควรนำไปใช้นะครับ ว่าจะไปใช้ในโอกาสไหนดีนะครับ จริงๆก็สามารถฉีดได้ทุกในทุกโอกาสเลยเนาะก็คือกลิ่นเนี้ยถ้าจะฉีดไปเรียนหรือว่าไปทำงานอันนี้ก็คิดว่าค่อนข้างแบบสุภาพแล้วก็เหมาะสมเนาะแล้วก็ไม่ไม่ได้ทำร้ายใคร แม้ว่ากลิ่นเปิดมันจะดูแบบซาบซ่าเนาะฉุนๆแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนาะก็ยังมีความนุ่มละมุนแล้วก็ smooth เนาะก็สามารถใช้ได้ได้ใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ในทุกสถานการณ์ แล้วก็เราคิดว่ากลิ่นมันมีความแบบว่า floral มีความแบบธรรมชาติมากกว่าไอ้ตัว อี ดี ที รุ่นแรกนะครับ ก็คือตัวนั้นมันจะดูแบบสังเคราะห์ไปเลยเนาะถ้าถ้าได้เทียบกับกลิ่นนี้ แต่ว่ามันก็ยังจะมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากว่ามันเป็น อี ดี ที หรือว่าเราคิดเราคิดไปเองว่าเออตระกูลที่มันเป็นแบบ Gucci Guilty แบบเนี้ยกลิ่นมันจะไม่ค่อยติดทนโดยเฉพาะ อี ดี ที อี ดี พี เราไม่แน่ใจว่ามันมีไหมอืมมันก็เลยแบบทำให้เราแบบต้องฉีดหลายสเปรย์เนาะในช่วงเช้าเนี่ยมันถึงจะแบบว่าอยู่ได้ทั้งช่วงเช้าก็นี่แค่ช่วงเช้านะจริงๆเราคิดว่าพกไปติดตัวเพื่อที่จะไปฉีดดีกว่าถ้าแบบต้องการให้มันมีกลิ่นทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าแล้วแต่สภาพของผิวคนด้วยแต่ว่าอย่างเราก็คือไม่ได้ต้องฉีดหลายๆรอบกลิ่นถึงแบบจะอยู่ทนอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของเขาเนาะข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือฝาก็เปิดยากนิดนึงอืมแต่ว่าเหมือนมันต้องใช้แรงอะเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นใช้แรงที่มากกว่าอะไรเงี้ยอืมก็เหมาะสำหรับทุกคนเลยที่ต้องการที่จะสร้างบุคลิกภาพให้ตัวเองนะครับโดยการเพิ่มความหอมนะครับในราคาที่ย่อมเยาแบบนี้นะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นเนี่ยตอนนี้ก็ราคาราคาดีอยู่นะอืม